นี่นะครับการทำโพรงดินนะครับผมเป็นโพรงดินที่ด้วงกว่างทำเองนะครับ ทั้งหมดแปดตัวนะครับ มีสองตัวที่เป็นดักแด้แล้วนะครับแล้วก็ มีอีกหกตัวนะครับที่เป็นหนอนขาตายนะครับ นะครับจะส่องให้ชมกันแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นดักแด้ยี่สิบหกกรัมนะครับ ความใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด ถึง สามจุดศูนย์ นะครับส่วน ความยาวนะครับไม่พลาดแน่นอนนะครับผม หกจุดห้า อัพนะครับผมจนถึงเจ็ดเซนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ดักแด้อยู่ที่ ยี่สิบเก้ากรัมนะครับขนาด สามจุดศูนย์ บวกนะครับแต่ความยาวนี่อาจจะยาวไม่มากนะครับผม เจ็ด หก แปดนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับส่วนตัวนี้หนอนขาตายใกล้จะลอกคราบแล้วนะครับนะครับผม นี่นะครับ ก็ฝากพี่ๆน้องๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับการ เลี้ยงด้วงกว่างนะครับของ กว่างชนนักรบแห่งขุนเขานะครับผม ก็ยังมีอีกมากมายนะครับรายละเอียดเดี๋ยวจะทยอยอัปเดตให้นะครับผมก็ขอบคุณมากๆครับ